คบกันมา 5 ปีแล้วนะคะ ระหว่างคู่รักซุปตาร์นางเอกสาวใหม่ดาวิกา และแฟนหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์โดยเราจะได้เห็นว่าทั้งคู่นั้นมุ้งมิ้งน่ารักอยู่บ่อยครั้ง พากันไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ และก่อนหน้านี้ก็มีฉลองวันครบรอบ 5 ปีสวีทจนหลายคนแอบคิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานซะแล้ว ซึ่งสวีทกันขนาดนี้นะคะ ล่าสุดสาวใหม่ดาวิกา ก็ได้มาอัปเดตเรื่องความรักตอนนี้ที่ได้ยินแล้วบอกเลยว่าสวีทหวานกว่าภาพที่เราเห็นกันอีกนะคะ โดยสาวใหม่เผยผ่านสื่อว่า หนุ่มเต๋อนั้นบอกรักทุกวัน จนตัวเองหลอนหูสุดๆ ทั้งที่ตนก็ไม่ได้บอกเลยว่า อย่าลืมบอกรักทุกวัน ด้วยความที่หนุ่มเต๋อเป็นคนไม่เก็บความรู้สึกเขาก็บอกรักทุกวัน รักทั้งวันนับไม่ถ้วนเลยว่าเขาบอกรักกี่ครั้ง สาวใหม่บอกทิ้งท้ายอีกว่าไม่ได้อวดไม่ได้ขิงนะ